ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพองค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ <laughs> สิย้อมผือบ่ได้ก็บ่ได้ย้อมบ่แล้วแล้วจักเทื่อ หมู่ก็มาถามค่ะ นี่ย้อมผือย้อมไหลค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปตลาดเช้า ช่วงนี้ก็สิพักตลาดเช้าไว้แน่ค่ะพี่น้อง ก็สิไปเลาะแน่นัดแลง แต่ว่าช่วงนี้ก็สิทำงานก่อนจักหน่อยค่ะพี่น้อง ย้อมผือซะก่อน ว่าสิย้อมบ่ได้หมู่ก็มาถามหา <laughs> มาถามค่ะ ย้อมแน่แล้วล่ะ ส่วนหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งค่ะ ก่อนนั้นสิไปเบิ่งค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพองแน่เด้อค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งค่ะ ย้อมบ่ได้ก็บ่ทันแล้วจักเทื่อ อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะพี่น้อง เป็นเหลือง เหลืองอ่อน อันนี้ไหล 6 เอ้ย ไหล 60 เซนค่ะพี่น้องค่ะ 60 เซน อันนี้เฮาสิเอาไว้ตำสาดพับ อันนี้เฮาสิเฮ็ดสองพับค่ะพี่น้อง บ่ได้ตำขายดอก ตำไว้ถ้าใช้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเหลือง แต่ว่าคนน้ำพองบ่ได้เปลี่ยนน้ำมัน เอาเหลืองมันย้อมบ่หลายก็เลยเอาสีแดงลงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไหลแดงค่ะพี่น้องนี่ อันนี้น้ำเหลืองเลยค่ะนี่ น้ำเหลือง บ่ได้เปลี่ยนน้ำ เอาสีเหลืองลงแล้ว คร้านเปลี่ยนน้ำ มันย้อมบ่หลาย ก็เลยเอาแดงลงเลยค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาสิเอาไปลง เฮาก็เอาไปจุ่มน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาไหลนี่ไปจุ่มน้ำซะก่อน ให้ไหลมันอิ่มโตก่อน ให้ไหลมันอิ่มน้ำแล้ว เฮาก็จั่งค่อยเอามาลงสี มันจั่งค่อยดูดน้ำสีไว มันจั่งค่อยย้อมง่ายค่ะพี่น้องค่ะ มันจั่งค่อยย้อมง่าย คันเฮาบ่เอาไปจุ่มน้ำก็กินอยู่ แต่ว่าเฮาก็ใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อย จากปกติเฮาสิ 20 นาทีจั่งซี้ มันก็สิเป็น จากปกติสิเป็น 10 นาที 20 นาทีจั่งซี้ มันก็สิเป็น 15 นาที 20 นาทีไปจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ คันเฮาบ่แช่น้ำ คันเฮาแช่น้ำมันก็สิแล้วไวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซุมนี่ นี่คนน้ำพองเตรียมไว้ค่ะพี่น้องค่ะ คนน้ำพองเตรียมไว้นี่สิเอาไปลงน้ำ นี่ สิเอาไหลซุมนี่ไปลงน้ำก่อนค่ะ อันนี้สิเอามาย้อม สิเอามาลงค่ะพี่น้อง สิเอามาลงน้ำ เอามาแช่น้ำซะก่อน มาลงน้ำซะก่อนค่ะพี่น้อง มันจั่งค่อยอิ่มสีไวค่ะพี่น้อง มาจุ่มน้ำซะก่อน จุ่มแล้วแล้วเวลาเฮาค้างหม้อไว้ค่ะพี่น้อง ค้างหม้อไว้ น้ำมันเดือดๆ ก่อนเด้อค่ะ น้ำมันเดือดๆ ก่อนเด้อ เฮาจั่งเอาสีลง ถ้าน้ำมันบ่เดือด เฮาเอาสีลงสิ มันสิบ่ค่อยกินปานใด อันนี้ก็เริ่มทยอยสิเดือดแน่แล้วล่ะค่ะ น้ำฮ้อนแล้ว แล้วคนน้ำพองสิเอาจักหน่อยก่อน สิเอาสีม่วง อันนี้สิเป็นสีม่วงค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นสีย้อมผือย้อมไหลค่ะ ย้อมสีม่วงอันนี้ เอาม่วงลงก่อน น้ำเก่าเลยค่ะ นี่ น้ำหม้อนี่ นี่สามสี สามน้ำ สามน้ำแล้วค่ะนี่ ว่างั้นนี่ เริ่มแรกก็เอาเหลืองลง เหลืองลงก็เลยมาเอาแดงลง ขี้คร้านเปลี่ยนน้ำก็เลยมาเอาเขียวลงค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิกินบ่ เพราะว่าสามน้ำแล้ว เฮาเอาสีเขียว โอ้ เอาสีม่วงลง โทษทีค่ะพี่น้อง บัดนี้เอาม่วงลงเด้ค่ะ นี่ ไอ้ถังนี่ นี่น้ำที่สามคือเป็นม่วงค่ะพี่น้องค่ะ มันสิกินบ่บุนี่ เดี๋ยวเฮามาลองเบิ่งค่ะพี่น้อง มาลองเบิ่งว่ามันสิกินให้คนน้ำพองบ่ เพราะว่าคนน้ำพองบ่ได้เปลี่ยนน้ำ ปกติเฮาต้องเปลี่ยนน้ำเด้ค่ะ นี่ ปกติเฮาต้องเปลี่ยนน้ำ ใส่อีกจักหน่อยก่อน ใส่จักเคิ่งซองก่อน เพราะว่ามันใส่สามน้ำพุ้นเนาะ ว่ามันสิกินบ่ เพราะว่าเฮาบ่เปลี่ยนน้ำแหมค่ะ คนน้ำพองบ่ได้ย้อมเสีย บ่ได้ย้อมหลาย ก็เลยเอาน้ำเก่ามันค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาน้ำเก่ามันค่ะ กำลังสิเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง ให้มันเดือดๆ เฮาจั่งเอาลงเด้อค่ะเด้อ มันจั่งค่อยกินดี ถ้ามันบ่เดือด เฮาเอาลงสิ มันก็กินอยู่ แต่ว่ามันกินบ่งามแหมค่ะ มันกินบ่งาม เอาไหลไปจุ่มน้ำแล้วเด้อค่ะ ไปจุ่มน้ำแล้ว คือสิกินอยู่ดอกค่ะ นี่ เริ่มเป็นม่วงแน่อยู่ สิกินอยู่ หังจักสิกินหน่อยกินหลาย เดี๋ยวเฮาต้องมาลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิกินม่วงให้คนน้ำพองบ่ เดี๋ยวแนวคมมันลงก่อนค่ะ แต่เก่าสีม่วงมันสิย้อมง่ายเด้ คนน้ำพองก็เลยบ่เปลี่ยนน้ำ มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้องค่ะ น้ำสามแล้ว น้ำสามแล้วว่ามันสิกินบ่สีนี่ ปกติเขาเจ้าย้อมนี่เขาเจ้าก็สิเปลี่ยนน้ำทุกสีเด้ค่ะ จั่งเอาสีแดงสิเขาเจ้าก็เปลี่ยนน้ำใหม่ สีเขียวสิเขาเจ้าก็เปลี่ยนน้ำใหม่ แต่คนน้ำพองนี่ สามน้ำแล้วค่ะนี่ สามน้ำแล้ว บ่ทันได้เปลี่ยนจักเทื่ออยู่ มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้องว่ามันสิกินดีบ่ ก่อนเฮาสิเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองแหน่เด้อค่ะ คันเฮามาคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปดีๆ เฮาก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ มันสิกินอยู่ดอกค่ะนี่ เพราะว่าน้ำสามแล้ว ปกติถ้าเฮาอันนั้นนี่เฮาสิ ผู้อื่นย้อมนี่เขาเจ้าก็สิเปลี่ยนน้ำทุกสีเลย จั่งสีแดงสิเพิ่นเอาพอแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาสีใหม่ เพิ่นก็สิเปลี่ยนน้ำ แต่คนน้ำพองนี่บ่ทันได้เปลี่ยนจักน้ำอยู่ โอ้ กินงามอยู่ค่ะพี่น้อง กินงามอยู่ เดี๋ยวสิเอาให้ขึ้นให้พี่น้องเบิ่งบัดนั้น เปลี่ยนมันลงก่อน เพราะว่าคนน้ำพองใส่สีหลายแหมค่ะ ใส่สีหลาย พอบ่ได้เปลี่ยนน้ำก็เลยใส่สีแหน่จักหน่อย คันเฮาบ่อยากย้อมสี เฮาก็ตำขาวก็งามคือกันล่ะค่ะ มันเป็นสีธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งก่อนบัดนี้ นี่งามอยู่ค่ะพี่น้อง งามอยู่ งามอยู่ นี่ค่ะ นี่น้ำสามเด้อค่ะ นี่น้ำสาม น้ำบ่เปลี่ยนจักเทื่อ นี่ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้าเด้อค่ะ ขอตัวก่อน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หวัดดีค่ะ